อัปเดตซีรีส์พากย์ไทยมาใหม่กันจ้าทุกคน ช่วงนี้พากย์ไทยก็คือมาไวมากไม่ปล่อยให้เรารอนานเลยนะคะ มีหลายแนวด้วยนะ มีทั้งซีรีส์เกาหลีแล้วก็ซีรีส์จีนเลยค่ะ จะมีเรื่องไหนพากย์ไทยมาใหม่กันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ซีรีส์แนวย้อนยุคดราม่า เมื่อทาสสาวถูกเข้าใจผิดว่าเธอเองเป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ที่หายสาบสูญไป เธอจึงสวมรอยอย่างแนบเนียน พร้อมทั้งพยายามหาทางช่วยพวกชนชั้นทาสได้อิมจียอนมาเป็นนางเอกกับเรื่อง The Story of Lady Ok ตำนานแม่นางโอ๊กเล่าเรื่องราวของทาสสาวที่โดนทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด เธอทนมีชีวิตอยู่อย่างทรมาน จนอยู่มาวันหนึ่งได้มีคุณหนูแสนดีชวนเธอให้มาอยู่ที่บ้าน แต่ก็ดันเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นค่ะ คุณหนูเสียชีวิต ส่วนเธอรอดชีวิตมาได้ และเธอก็ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นอ๊กแทยอง คุณหนูตระกูลใหญ่ที่หายสาบสูญไป เพื่อความอยู่รอด เธอก็แสร้งทำตัวเป็นคุณหนู พร้อมทั้งปลอมตัวทำอาชีพอื่นด้วยค่ะ เพื่อสืบหาความจริงเหตุการณ์ฆาตกรรม และหาทางช่วยทาสคนอื่นๆ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น The Tale of Lady Ok ตำนานแม่นางอ๊กดูพากย์ไทยได้ที่แอป Viu ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวมัธยมแฟนตาซีแอคชั่น เมื่อเด็กนักเรียนที่รักดี แต่ผลการเรียนเขากลับห่วยแตก แต่มีดีที่เขาต่อสู้เก่ง และอยากจะยกระดับเป็นเด็กเรียนดีคะแนนเด่นกับเขาบ้าง เลยไปรวบรวมแก๊งเด็กเนิร์ดตัวท็อปให้มาช่วยติวให้เขาเรียนเก่งขึ้น แต่กลับโดนแก๊งอันธพาลในโรงเรียนขัดขวาง เขาจึงต้องปกป้องกลุ่มเด็กเนิร์ดด้วยฝีมือการต่อสู้ขั้นเทพค่ะได้ฮวางมินยอน comeback มาเป็นเด็กมัธยมได้หล่อมากเลยกับเรื่อง Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้ เล่าเรื่องราวของเด็กมัธยมหนุ่มหล่อเรียบร้อยที่ขยันเรียนมากค่ะ แต่ดันเรียนห่วยสุดๆเลย ถึงแม้เขาจะตั้งใจเรียนมากจะติวหนังสือหนักเท่าไหร่ แต่คะแนนกลับไม่ดีขึ้นมาเลยค่ะ จนวันหนึ่งเขาย้ายมาอยู่ในโรงเรียนที่มีแต่นักเรียนอันธพาลเขาเลยคิดว่าตัวเองน่าจะทำคะแนนได้ดีขึ้นนะ และพบว่ายังมีเด็กเนิร์ดและอาจารย์ที่เคยติวเขามาอยู่โรงเรียนนี้พอดิบพอดีเลยค่ะ เขาเลยจะจัดกลุ่มติวกัน แต่ก็โดนขัดขวางจากพวกนักเรียนอันธพาลเขาจึงต้องงัดการต่อสู้ขั้นเทพเพื่อปกป้องแก๊งเด็กติว และเรื่องราวจะสนุกและแฟนตาซีขนาดไหนรอดูได้เลยค่ะ เรื่องเนี้ยติ่งรอคอยมากเลยค่ะทุกคน เพราะติ่งเองชอบฮวางมินยอนมากฝ่าบาทอ่ะก็คือใส่ชุดอะไรก็หล่อค่ะ ยิ่ง comeback มาใส่ชุดนักเรียนเรียบร้อยติดกระดุมถึงคอหอยก็คือน่ารักมาก แต่พอบทจะต่อสู้ก็คือต่อสู้เก่งมากชนิดหมัดไฟกันเลยทีเดียว ยิ่งโดนตกเข้าไปอีกค่ะทุกคน แต่ด้วยความที่สร้างจากเว็บตูนนะคะ เพราะฉะนั้นฉากต่อสู้มันก็จะดูการ์ตูนแฟนตาซีหน่อยๆค่ะ แต่เรื่องนี้เว็บตูนดังมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนเว็บตูนติ่งก็อยากจะชวนมาดูซีรีส์ด้วยกันค่ะ ติ่งว่าน่าจะสนุกนะ Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้ดูพากย์ไทยได้ที่แอป Viu ค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบดูซีรีส์ใน Viu iQIYI หรือว่า True ID อยู่แล้ว แล้วเป็น VIP อยู่ทุกๆเดือนเนี่ยจะบอกว่า True เขาจับมือกับ YouTube ออกแพ็กเกจเอาใจคนชอบดูหนังชอบดูซีรีส์แล้วก็เล่นโซเชียลค่ะสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่กับ True หรือเปลี่ยนจากแบบเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าย้ายค่ายใหม่เบอร์เดิม สามารถสมัครแพ็กเกจรายเดือน 5G Super Streaming ที่เริ่มต้นแค่ 699 บาทต่อเดือน แต่ก็ได้ทั้งเน็ต 60 กิก แถมยังได้ YouTube Premium ด้วยนะ แต่สำหรับใครที่เป็นสายชอบดูซีรีส์แบบติ่งแนะนำแพ็คนี้เลยค่ะ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไป ก็จะได้ VIP ทั้งแอป Viu iQIYI True ID แล้วก็ YouTube Premium ไปเลย บอกเลยว่าดูซีรีส์ได้แบบฉ่ำๆเลยค่ะ ติ่งว่าคนที่ชอบดูซีรีส์พากย์ไทยกับชอบดูซีรีส์จีนเนี่ยคุ้มอยู่นะ เพราะ Viu เขาทำพากย์ไทยมาเยอะมากเลยค่ะฉายซับไทยจบปุ๊บก็มีพากย์ไทยมาต่อปั๊บเลย ส่วน iQIYI เนี่ยก็มีทั้งซีรีส์จีนแล้วก็ซีรีส์วายมาให้เราดูกันตลอดเลย แถมพากย์ไทยก็มาไวมากๆนะคะ ใครสนใจราคาไหนก็ดูรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ สมัครแพ็กเกจรายเดือน 5G Super Streaming ได้ที่ True Shop แล้วก็ dtac Shop ทุกสาขาที่สะดวกได้เลย หรือคลิกใน description ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแห่งชาติต้องปลอมตัวมาเป็นเด็กม.ปลาย เพื่อทำภารกิจลับสุดยอด ได้สอคังจุน comeback ได้เท่มากเลยกับเรื่อง Undercover High School ปลอมมาเรียนเนียนมาสืบ เล่าเรื่องราวของเจ้าแฮซอง เจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองตัวท็อปที่ได้รับภารกิจลับในการตามหาทองคำซึ่งเป็นสมบัติของชาติที่คาดว่าซุกซ่อนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง เขาจึงต้องปลอมตัวมาเป็นเด็กม.ปลายเพื่อมาสืบความลับนี้ แต่มันก็ไม่ง่ายนะสิ เมื่อเพื่อนคนอื่นต่างสนใจเขา และคุณครูประจำชั้นก็คอยตามจับผิดเขาเช่นเดียวกันค่ะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ค่ะ ปัญหาก็คือเขาต้องเรียนและก็ต้องสอบจริง ๆ เหมือนกับนักเรียนคนอื่นๆ เขาเองเก่งแต่ต่อสู้ค่ะ และเขาอะก็ลืมความรู้ม.ปลายไปหมดแล้วนะสิ ฟังจากพล็อตเรื่องนะคะถึงว่าเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นสืบสวน comedy แน่เลย ก็คือพี่ซอคังจุนน่ะแก เข้ากรมไปนะคะ ก็ห่างหายไปหลายปีแหละ และนี่เป็นผลงานแรกเลยหลังจากที่เขาออกจากกรมมา หลายคนก็คิดถึงเขามากว่าพี่เขาหายไปไหนติงเองก็เช่นกันค่ะ แต่ comeback ครั้งนี้พูดเลยว่าหล่ออยู่นะ เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองแบบใดนะคะหน้าใสละมุนใจขนาดนี้ ใส่ชุดนักเรียนม.ปลายยังเอาอยู่อยู่เลย Undercover High School ปอมาเรียนเนียนมาสืบดูพากย์ไทยได้ที่แอป Viu ค่ะเมื่อหญิงสาวธรรมดาธรรมดาได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนระดับท็อปที่มีแต่เด็กหัวกะทิระดับ 1% ของเกาหลีใต้ แต่เธอกลับพบว่าที่นี่มีความลับสุดอันตราย ส่วนตัวเองแทบจะเอาชีวิตไม่รอดค่ะ ได้เฮริ comeback มาเป็นสาวโรคจิตกับเรื่อง Friendly Rivalry เพื่อนรักเกมลวง เล่าเรื่องราวของอูซึกินักเรียนใหม่ที่ย้ายไปเรียนในโรงเรียนระดับท็อป โดยเธอได้รับความช่วยเหลือจากยูแจอี นักเรียนที่ได้อันดับหนึ่งของโรงเรียน ที่ทั้งสวยรวยเก่ง แต่แอบมีความเป็นโรคจิตเบาๆค่ะ พวกเธอสนิทกันก็จริงนะ แต่ก็ไม่ค่อยไว้ใจกันเท่าไหร่ค่ะ ด้วยความที่เธอไม่ได้เก่งมาก อูซึกิเธอเลยต้องเอาตัวรอดท่ามกลางการแข่งขันการเรียนที่ดุเดือด แถมยังมีเรื่องการหักหลังของเพื่อนสนิท การบูลลี่รวมถึงการตามสืบหาสาเหตุการตายของพ่อตัวเองค่ะ ที่พ่อของเธอเป็นคนออกข้อสอบมหาลัย พ่อของเธอตายกระทันหันค่ะ ซึ่งสาเหตุอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงเรียนนี้ด้วยก็ได้ เรื่องนี้เป็นแนวดราม่าระทึกขวัญที่ดัดแปลงจากเว็บตูนเรื่องเด็กใหม่ห้องคิง มีให้อ่านแบบภาษาไทยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ในเว็บตูนเป็นแบบแนวหญิงหญิงยูริค่ะทุกคน ที่มันมีเคมีระหว่างสาวๆเยอะมาก แต่ติ่งแอบดูจากในตัวอย่างนะคะเฮียริก็มีความ back hug กอดจากด้านหลังกลุ่มอาจจะมีเคมีของสาวๆให้หลายคนได้กรี๊ดก็ได้ ติ่งเดาว่าต้องมีการบูลลี่มีกลิ่นอายของซีรีส์เรื่องพีระมิดอยู่ค่ะ แต่ติ่งว่าเรื่องนี้น่าจะดู dark กว่านะคะ สายตรงสายตาเฮียริดูเป็นสาวโรคจิตค่ะ ดูแบบเหมือนนางใช้จิตวิทยาในการเข้าหาคน แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือมียองแจGOT7มาเล่นด้วยค่ะ ติ่งเองก็ไม่รู้นะคะว่าเขาจะมารับบทเป็นตัวละครไหน แต่เห็นใน teaser ก็ดูแอบร้ายอยู่นะ พากย์ไทย confirm แล้วค่ะที่โมโนแม็กซ์เมื่อผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินหน้าจีบเธออย่างเต็มที่ แต่พอจีบเธอติดแล้วจู่ๆเขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย พอกลับมาเจอกันอีกที เขาดันกลายเป็นนักวิจารณ์หนัง ส่วนเธอเป็นผู้กำกับหนังที่โดนเขาวิจารณ์ค่ะ จากแฟนเก่าในวันนั้นก็เลยกลายเป็นศัตรูกันเฉยเลย เป็นซีรีส์ที่มาในวันวาเลนไทน์พอดีเลยกับเรื่อง Mellow Movie หัวใจตึกตักหนังรักใจฟู
I wanna fall with you.
เล่าเรื่องราวของมูบีหญิงสาวที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้กำกับหนังรักค่ะ เธอทำงานในกองถ่ายจนวันหนึ่งบังเอิญได้เจอกับโกเกียมชายหนุ่มตัวประกอบที่ชอบดูหนังเป็นชีวิตจิตใจเลย เขาตามจีบเธอมานานค่ะ จนวันหนึ่งจีบเธอติดจนได้แล้วก็ได้คบกัน แต่จู่ๆวันหนึ่งเขาก็หายไปจากชีวิตเธอเฉยๆแบบไม่บอกกล่าวเลย ผ่านไปนาน 5 ปีพอกลับมาเจอกันอีกที เขากลายเป็นนักวิจารณ์หนัง ส่วนเธอเป็นผู้กำกับค่ะ เป็น2อาชีพที่ต้องเป็นเหมือนศัตรูกัน แต่ยิ่งหนีก็ยิ่งเจอค่ะ เมื่อเขาบังเอิญย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเธอซะอีก และถ่านไฟเก่าที่ยังผูกพันจะกลับมารักกันได้ไหม หรือแยกย้ายกันไปเติบโตก็ต้องรอดูกัน เรื่องนี้ได้ชเวอูชิกมาคู่กับพักโบยองค่ะ ซึ่งเคมีเคใจเนี่ยน่ารักมาก ดูจากรูปที่เขาไปถ่ายด้วยกันน่ะ ก็คือแบบเคมีดีสุดๆเลย แล้วพอติ่งเห็นชเวอูชิกนะคะ ก็รู้สึกว่าเห็นบรรยากาศและก็สถานการณ์ในเรื่องอ่ะมันชวนให้คิดถึง Our Beloved Summer มากๆเลยค่ะ ติ่งก็ยังคงมองพี่อูชิกดูมึนๆงงๆเหมือนอุงอยู่ดีนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่แค่อุงค่ะ เรื่องนี้ได้นักเขียนจาก Our Beloved Summer มาด้วย ลายเซ็นก็คือชัดเจนอีกแล้วนะคะ และด้วยความน่าสนใจก็คือได้ผู้กำกับจากเรื่อง Hotel Del Luna มาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะมุมกล้องมันก็เลยจะฟุ้งๆ แล้วก็สื่อความหมายมากเลย เป็นเรื่องที่ติ่งอ่ะแอบคาดหวังไว้สูงมากอีกเรื่องนึงเลยนะคะ ก็คือดูแค่ teaser ก็รู้สึกอยากดูแล้วอะไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นหนังรัก happy เหมือนชื่อเรื่องหรือเปล่า แต่ติ่งขอเดาว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราเติบโตไปกับตัวละคร ร่วมลุ้นไปกับการตามหาความฝัน และก็ลุ้นเรื่องความรักไปกับนางเอกค่ะ แอบคาดหวังเหมือนกันนะคะ ว่าจะจบดี happy นะ เพราะว่า on air ตอนแรกวันวาเลนไทน์พอดีเลย และในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่คู่เดียวค่ะ มีคู่รองด้วยนะ ที่คนนึงเป็นโปรดิวเซอร์เพลงประกอบหนัง กับอีกคนนึงเป็นนักเขียนบทหนังด้วยค่ะ นี่มันเป็นความรักในกองถ่ายชัดๆเลย Melo Movie หัวใจตึกตักหนังรักใจฟู ดูพากย์ไทยได้ที่ Netflix ค่ะ เมื่ออาจารย์หมอสมองที่เธอเคยรักและศรัทธากลับกลายเป็นคนที่ไล่เธอออกจากห้องผ่าตัด และตัดอนาคตของเธอ จนเธอโดนถอนใบอนุญาต และต้องพันตัวไปเป็นหมอเถื่อน แต่พอกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาดันมาขอร้องให้เธอช่วยชีวิตเขาซะงั้นค่ะ ได้พักเอินบิน comeback มาเป็นหมอสมองที่เป็นไซโคพาธด้วยนะกับเรื่อง Hyper Knife เล่าเรื่องราวของจองแซอก เธอเป็นหมอสมองอัจฉริยะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หมอสมองชื่อดังเลยค่ะ เธอฉลาดความจำดี และมีความสามารถผ่าตัดขั้นเทพ จนได้รับการยอมรับในวงการเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้อาจารย์หมอที่สอนเธอมาเองกับมือเนี่ยเขาไล่เธอออกจากห้องผ่าตัดค่ะ และทำให้เธอโดนถอนใบอนุญาต จนชีวิตเธอตกต่ำขั้นสุด เธอโกรธแค้นอาจารย์หมอมากนะคะ ถึงขนาดเผาชุดหมอ และผันตัวเองไปเป็นหมอเถื่อน แต่แล้ววันหนึ่งค่ะ อาจารย์หมอก็กลับมาหาเธออีกครั้งหนึ่งพร้อมยื่นข้อเสนอบางอย่าง ที่ทำให้เธอเกลียดอาจารย์หมอยิ่งกว่าเดิม จนไล่ให้เขาไปตาย และเรื่องราวความโกรธแค้นของสองหมอสมองอัจฉริยะจะเป็นยังไงก็รอดูได้เลยค่ะ เรื่องนี้ติ่งคาดหวังตั้งแต่เห็นพล็อตเรื่องแล้วนะพล็อตเรื่องที่หมออัจฉริยะแถมยังเป็นไซโคพาธโรคจิตหน่อยๆอ่ะติ่งว่ามันน่าสนใจค่ะ เพราะว่าติ่งไม่เคยเจอเลย บวกกับพักอึนบินมาเล่นด้วยนะคะ บทยากๆแบบเนี้ยติ่งว่านางเอาอยู่แน่นอน คือดูจาก teaser สายตรงสายตานางก็คือแบบ แข็งก้าวดูโรคจิตอยู่นะ ติ่งเองอ่ะเป็นแฟนซีรีส์แนวหมออยู่แล้วนะคะ ชอบดูเคสการผ่าตัดแล้วก็การรักษาที่สมจริง ยิ่งคาดหวังเลยค่ะว่าเรื่องนี้ต้องสนุกแน่เลย เอาจริงอ่ะติ่งเห็น teaser ครั้งแรกนะคะ ตอนที่ดิสนีย์เปิด line up ซีรีส์ใหม่ปี 2025 ที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ตอนนั้นน่ะแอบเต็งแล้วนะ ว่าเรื่องนี้จะน่าจะปังแน่เลยค่ะ เพราะเขาเปรยว่าหมอคนหนึ่งใช้มีดเพื่อรักษาชีวิต กับอีกคนที่ใช้มีดเพื่อฆ่า และพักเอ็นบินมีการปูพลาสติกก่อนจับคนมาผ่าอีก ติ่งว่าก็น่าจะ dark อยู่นะ Hyper Knife ดูพากย์ไทยได้ที่ Disney+ Hotstar ต่อมากับซีรีส์ที่ teaser น่ารักสดใสมีปกวินเทจยั่วใจ แต่ก็เกียมทิชชู่ไว้ได้เลยค่ะ ติ่งว่ามีโอกาสร้องไห้ตามแน่นอน เมื่อหนุ่มสาวที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก ผ่านทุกฤดูและอุปสรรคมาด้วยกัน แต่แล้วการตัดสินใจครั้งสำคัญจะเปลี่ยนสถานะพวกเขาไปตลอดกาลในเจ้าแม่ sad ending อย่างไอยูมาคู่กับผู้ชายที่ร้องไห้เก่งสุดๆ อย่างพักโบกอมกับเรื่อง When Life Gives You Tangerines ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวาน
폭삭 속았수다.
เล่าเรื่องราวของแอซุนเด็กสาวที่เติบโตมาในชุมชนเล็กๆบนเกาะเชจู เธอฉลาดน่ารักสดใส แต่นิสัยดื้อเอามากๆเลยค่ะ เธอมักจะทำอะไรตามใจตัวเองมาตลอด เธอเองมีความฝันอยากเป็นนักกวี แต่งงานกับหนุ่มโซเพื่อย้ายออกจากเกาะเชจู เพื่อที่หวังว่าตัวเองจะมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมค่ะ เธอเติบโตมากับยังกวางชิกหนุ่มสุดหล่อที่ดูแลปกป้องเธอมาอย่างดีตั้งแต่เด็กเลยด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันมากๆชาวบ้านก็มักจะจับคู่ให้พวกเขาเสมอเลยค่ะแต่แอซุนนางไม่เอานะนางเอาแต่ปฏิเสธค่ะนางคิดว่าถ้าต้องแต่งงานกับคนแถวบ้านชีวิตนางก็จะต้องเป็นแบบเดิมไม่ก้าวหน้าเธอจึงเอาแต่ปฏิเสธหัวใจตัวเองทั้งๆที่ตัวเองก็ชอบเขาอยู่จนวันหนึ่งกวานชิกต้องไปทำงานที่อื่นเธอจึงรู้หัวใจตัวเองค่ะและเรื่องราวตลอด4ฤดูบนเกาะเชจูจะเป็นยังไงก็รอดูได้เลยเรื่องนี้ติ่งดู teaser แล้วนะคะ mood and tone มันดูน่ารักสดใสเพลงประกอบซีรีส์ก็น่ารักมากเลยแถมเคมีไอยูกับพักโบกอมก็คือดีงามสุดๆเลยค่ะแค่เห็นไอยูอ่ะซุกมือในกระเป๋าเสื้อพักโบกอมก็คือเตรียมเขินแล้วนะแต่ก็แอบเห็นซีนพระนางร้องไห้กันฉ่ำค่ะใน teaser ทุกตัวก็คือพระนางร้องไห้ทุกตัวเลยนะคะมีการขว้างแหวนกันกรุบบวกกับชื่อเรื่องค่ะยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานทำให้ติ่งแอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราต้องเกียมทิชชู่ไว้ดูอะไรนะยิ่งไอยูนะคะเป็นเจ้าแม่ sad ending อ่ะรับงานซีรีส์ไม่บ่อยค่ะแต่เล่นแต่ละเรื่องก็คือทำเอาเราจุกอกทุกทีเลยนะส่วนพักโบกอมเนี่ยก็เป็นผู้ชายที่หล่อมากขนาดเป็นผู้ชายชาวเกาะยังหล่อค่ะแต่เขาอ่ะเป็นคนที่ร้องไห้แล้วน่าสงสารสุดๆติ่งเลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันหอมกลิ่นน้ำตามากเลยแถมยังได้ผู้กำกับจากเรื่อง My Mister แล้วก็นักเขียนจากเรื่อง When the Camellia Blooms ด้วยนะคะซึ่งสองคนเนี้ยมีฝีมือมากๆเลยติ่งว่าเขาน่าจะเล่าช่วงชีวิตความรักความฝันของวัยรุ่นได้ทัดใจแน่เลยอ่ะเพราะว่าแอบเห็นพระนางตอนสมัยวัยผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะแสดงว่าเขาเล่าช่วงชีวิตยาวเลยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะจบดีหรือเปล่านะพูดตรงๆพอเห็น นางเอกในวัยผู้ใหญ่มาเล่าเรื่องในซีรีส์ก็เริ่มใจไม่ดีละหอมกลิ่น 25 21 สุดๆแต่คาดหวังแล้วก็รอคอยสุดๆเลยค่ะ When Life Gives You Tangerines ยิ้มไว้ในวันที่ส้มไม่หวานดูพากย์ไทยได้ที่ Netflix ค่ะเมื่อวันที่คู่รักต้องบอกเลิกกันแต่มันด้านเป็นวันเดียวกับที่ซอมบี้กำลังบุกเมืองพอดีค่ะแต่จริงๆแล้วทั้งคู่เพิ่งมาเข้าใจว่ายังรักกันอยู่เลยตัดสินใจฝ่าฝูงซอมบี้ไปง้อแฟนซะเลยบอกเลยงานนี้แฟนก็ต้องตามง้อซอมบี้ก็ต้องหนีเป็นการเอาชีวิตรอดที่วุ่นวายแน่ๆเลยได้จองมินมาคู่กับจีซูกับเรื่องนิวโทเปีย เล่าเรื่องราวของยองจูสาวสวยอดีตดาวคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่สวยและก็รักมั่นคงสุดๆแต่อยู่มาวันหนึ่งอีแจยุนแฟนหนุ่มของเธอต้องเข้ากรมไปเกณฑ์ทหารค่ะด้วยความที่ต้องอยู่ห่างกันและเธอกำลังหัวเสียจากเรื่องงานทำให้มีปากเสียงกันค่ะจนเธอบอกแฟนหนุ่มไปว่าจะขอห่างกันสักพักซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเองซอมบี้ก็กำลังระบาดไปทั่วเมืองอยู่พอดีคนหนีตายและกลายเป็นซอมบี้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยแฟนหนุ่มของเธอก็ต้องออกมาปราบฝูงซอมบี้แถมยังถูกตั้งให้เป็นหัวหน้าหน่วยสู้ซอมบี้ไปอีกค่ะส่วนเธอพอรู้ตัวว่าจริงๆแล้วยังรักแฟนอยู่เลยไปง้อให้แฟนกลับมาคืนดีเธอเลยตั้งใจจะฝ่าฝูงซอมบี้เพื่อไปหาแฟนและเคลียร์ใจกันอีกสักครั้งหนึ่งเรื่องนี้ต้องเป็นการหนีซอมบี้ที่วายป่วงแน่ๆเลยบวกกับที่มีพี่จีซูรับบทนำไปอีกติ่งก็ซื้อเรื่องนี้เลยนะคะแถมผู้กำกับยังออกมาบอกอีกว่าซอมบี้เรื่องนี้ไม่เหมือนกับเรื่องอื่นค่ะเพราะมันเหมือนมาจากยุค 70 80 ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นซอมบี้แบบไหนเหมือนกันนะ แล้วยุค 80 เนี่ยมันจะต่างจากซอมบี้ที่เคยดูมาได้ยังไงก่อน เพราะนี่เคยดูมาหมดแล้วค่ะ ทั้งซอมบี้ยุคโชซอนซอมบี้โคกุรยอวิ่งเร็ววิ่งช้า โชว์กายกรรมตัวหักเราดูมาหมดแล้วค่ะ เกาหลีก็คือทำซอมบี้แต่ละเรื่องอ่ะแทบจะไม่ซ้ำแนวกันเลย ใน teaser พี่จีซูแกยังปั่นเลยค่ะ ปากบอกว่าต้องไปหาแฟน กลัวซอมบี้ก็กลัวนะ แต่ใจสู้มากเลย พกอาวุธพร้อมบวกนั่งถือทั้งเครื่องเลื่อยไฟฟ้าแบกทั้งไม้กอล์ฟฝ่าฝูงซอมบี้เพื่อมาง้อแฟนถึงกลางเมือง เราจะเห็นว่าทุกตัวละครในเรื่องอ่ะเอาอุปกรณ์รอบตัวมาใช้ค่ะ ทั้งอุปกรณ์ทำความสะอาดไม้กอล์ฟต่างๆ ส่วนพระเอกพี่จองมินเนี่ยก็เป็นเอ็นดูมากนะคะ ซอมบี้ดันมาบุกเอาตอนที่พี่แกเป็นทหาร ในตัวอย่างก็คือติดอยู่ในตึกจ้ะ จะหนีไปช่วยแฟนก็ไม่ได้ ตัวเองก็ไปถึงหัวหน้าหน่วย แต่แอบเห็น skill การเอาตัวรอดก็ปั่นไม่แพ้กันนะคะ ทั้งโยนเหล้าและจุดไฟใส่ซอมบี้ และอาวุธก็ครบมือด้วยค่ะ ดูทรงก็น่าจะเก่งอยู่นะ Newtopia ดูพากย์ไทยได้ที่ Prime Video ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกฟินจิกหมอนค่ะ ที่พระเอกเป็นคุณหมอแพทย์แผนจีนที่จริงใจค่ะ หมอดูแลดีเกิน จนตอนนี้นะคะ คนดูอยากจะมีหมอเหอเป็นของตัวเองกันหมดแล้วค่ะ เมื่อผู้จัดการโรงแรมคนสวย เธอทำงานหนักมาก บวกกับแฟนที่คบกันมานาน อยากให้เธอลาออกจากงาน คุยกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที จนเธอเครียดมาก ส่งผลให้เธอนอนไม่หลับค่ะ ที่บ้านจึงแนะนำให้ไปรักษากับแพทย์แผนจีน ซึ่งนอกจากเขาจะเป็นหมองานดีแล้วนะคะ เขายังดูแล take care อันดับหนึ่งนี่แทบจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ของหมอกับคนไข้แล้ว แทบจะเป็นแฟนหมอแล้วค่ะ ได้จางหลิงเหอมาคู่กับสุยรั่วหานกับเรื่อง The Best Thing รักเธอที่สุดเลย เล่าเรื่องราวของเซินซี่ฝาน เธอเป็นผู้จัดการแผนกต้อนรับของโรงแรมแห่งหนึ่ง เธอขยันทำงานแล้วก็ทุ่มเทกับการทำงานสุดๆเลย จนบางครั้งแอบเครียดนะคะ จนกลายเป็นว่าเธอเป็นโรคนอนไม่หลับ บวกกับแฟนของเธอที่เป็นนักธุรกิจที่นานๆจะเจอกันสักที แต่ก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันทุกทีเลยเพราะเขาอยากให้เธอลาออกและไปใช้ชีวิตกับเขา แต่เธอยังคงสนุกกับงานแล้วก็อยากเรียนต่อที่ต่างประเทศค่ะ พอคุยกันไม่เข้าใจทั้งคู่เลยตัดสินใจเลิกกัน คราวนี้เธอก็เลยยิ่งเครียดไปกันใหญ่ ยิ่งนอนน้อยค่ะ ทางบ้านจึงแนะนำให้ไปหาแพทย์แผนจีน ซึ่งทีเด็ดเลยค่ะหมอคนนี้ เขาหล่อสุภาพใจเย็น ใส่ใจเธอแล้วก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน และยิ่งประทับใจ skill การพับกบกระดาษของนางเอกไปอีกนะคะ เขาเฝ้ารอที่จะได้เจอนางเอก เพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพนางเอกค่ะ แต่ด้วยความที่บางครั้งนางเอกยุ่งมากทำให้เธอไม่ได้ไปตามนัดค่ะ คุณหมอก็เลยขอเบอร์เธอเพื่อดูแลเธอเลยค่ะเลิศเกิด หลังจากนั้นคุณหมอก็เป็นแพทย์ประจำตัวนะคะ ที่ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ๆบ้านนางเอกอีกค่ะ จะได้หาโอกาสเจอกันบ่อยๆ บอกเลยว่าพระเอกเนี่ยชอบนางเอกแล้วก็บุกรุกเร็วมากเลยนะคะ แล้วพอเขารู้จักกันไปสักพักเขาก็ค่อยๆเปิดใจแล้วก็ตกหลุมรักกันขึ้นมาค่ะ เรื่องนี้บอกเลยว่าจางหลิงเหอเป็นคุณหมอแพทย์แผนจีนที่ หล่อสะอาดใส่แว่นกรุบทุกอย่างมาถูกต้องหมดเลยค่ะทุกคนเข้าใจเลยว่าทำไมพระเอกจะต้องปิดแมสตลอดเวลาเพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะเห็นความหล่อและความหล่อจะพาเขาลำบากจะมีแบบคุณป้าเอารูปลูกสาวมาให้พระเอกความหล่อนะทุกคนไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอ่ะนางเอกอ่ะให้แหวนพระเอกไว้นะคะให้แกล้งๆว่าพระเอกใส่ว่าแต่งงานแล้วคนจะได้ไม่มาจีบแต่จริงๆติ่งรู้สึกว่าเหมือนนางเอกอ่ะแอบมั่นไว้ก่อนยังไงไม่รู้ถ้าเป็นติ่งนะคะมีโอกาสเจอหมองานดีที่ใส่ใจขนาดเนี้ยเป็นฉันฉันก็จีบ <laughs> แต่นางเอกเรื่องนี้ไม่ได้จีบก่อนนะคะทุกคนคือนางเอกเป็น feel แบบโอเคฉันเลิกกับแฟนพอดีเธอดูแลฉันนะก็เลยแบบมาใส่ใจพระเอกอะไรอย่างเงี้ยติ่งพูดเลยว่าพระเอกเรื่องนี้ดูแลนางเอกดีเกินทำกับข้าวให้อีกแนะนำว่าคุณต้องกินอะไรยังไงตอนเหงาก็พาไปขับรถเล่นไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน feel แฟนชัดๆติ่งเองนะคะพูดเลยว่าอีฉันก็เป็นโรคนอนไม่หลับเหมือนกันนะคะอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆไม่ได้มุกค่ะทุกคนแต่ว่าติ่งรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันอยู่นะคะเห็นตอนที่นางเอกฝังเข็มเหมือนกันนะแล้วก็ สักพักนางเอกก็หลับอะติ่งเลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าแพทย์แผนจีนมันจะ work เหมือนกันนะคะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันต้องศึกษาเรื่องแพทย์แผนจีนไว้บ้างหรือไปนอนฝังเข็มแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะแต่เรื่องนี้บอกเลยว่าสนุกเนื้อเรื่องเดินไวนะคะพระเอกคลั่งรักมากใกล้ชิดนางเอกเก่งแล้วเดี๋ยวทุกคนเตรียมกรี๊ดกับฉาก kiss scene พูดเลยว่าทำดีทำถึงแน่นอนเลยอีฉันอยากจะสิงร่างนางเอกไม่เกินจริงนะคะตามไปกรี๊ดคุณหมอด้วยกันค่ะที่ไอฉีอี้ตอนนี้ก็คือมีพากย์ไทยด้วยนะคะติ่งเนี่ย happy มากเพราะว่าจะได้โฟกัสหน้าคุณหมอจางหลิงเหอแบบฟินๆค่ะแนวโรแมนติกดราม่าธุรกิจที่ได้ไปลู่มาคู่กับดีแลนหวังค่ะเรื่องนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะกับเรื่องจีบให้วุ่นลงทุนด้วยรัก เรื่องนี้นางเอกเป็นนักข่าวสายธุรกิจการเงินนะคะส่วนพระเอกเป็นนักธุรกิจที่หล่อฉลาดแล้วก็เข้าถึงตัวยากมากเลยค่ะซึ่งนางเอกอ่ะไปตามจีบพระเอกก่อนนะคะจุดเริ่มต้นที่นางเอกจีบพระเอกก็คืออยากจะเอาชนะแฟนเก่าของนางค่ะที่ทิ้งนางไปนะแล้วก็ไปคบกับหลานตระกูลคนรวยซึ่งนางเอกคิดเอาเองเลยค่ะว่าพระเอกก็คือน้าเล็กของผู้หญิงคนนั้นค่ะนางก็เลยกะว่าจะจีบพระเอกให้ได้เลยนะคะและด้วยความที่นางเอกอ่ะเป็นนักข่าวที่ทำงานเก่งอยู่แล้วนะคะนางก็เลยอยากจะสัมภาษณ์นักธุรกิจเก่งๆเนี่ยเอามาทำสกู๊ปซึ่งพอดีพอดีเลยที่นางได้โอกาสสัมภาษณ์พระเอกนะคะซึ่งพระเอกเป็นคนที่แบบสัมภาษณ์ยากมากเป็นคนวางตัวมากแล้วก็เป็นคนเก่งที่แบบว่าไม่ชอบออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เป็นคนที่ถ้าจะทำงานกับใครทีอ่ะก็จะสังเกตว่าคนนั้นมีฝีมือหรือเปล่าแล้วเขาก็แอบปลื้ม ฝีมือนางเอกอยู่พอดีพอดีก็เลยให้นางเอกมาทำสกู๊ปอะไรอย่างเงี้ยแต่ระหว่างการสัมภาษณ์นะคะนางเอกฉันก็ฉลาดนะคะก็คือแบบได้งานด้วยได้แฟนด้วยค่ะก็คือสัมภาษณ์ไปด้วยนางก็หาโอกาสจีบพระเอกไปด้วยจ้ะแต่บอกเลยนะคะว่าพระเอกนั้นจีบไม่ง่ายค่ะทุกคนเพราะพระเอกค่อนข้างจะวางตัวมีมาดแบบบางทีก็ตอบแบบห้ ห้วนกวนโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยพยายามรักษาระยะห่างกับนางเอกแบบสุดๆเลยแต่นางเอกเรามันใจสู้นะคะใจเธอมันได้ค่ะแล้วก็ลูกเล่นเยอะแถมก็เตาะเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำเป็นว่าลืมต่างหูไว้ในรถพระเอกบ้างล่ะหรือว่าลืมนู่นลืมนี่ให้พระเอกจะต้องแบบมีโอกาสมาเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันได้ผลด้วยนะคะทุกคนคือเจอกันไม่นานน่ะนางเอกก็แบบเตาะพระเอกแล้วก็ถามพระเอกตรงๆเลยว่า ฉันน่ะจีบคุณได้ไหมพระเอกก็คือไม่เคยเจอคนจีบตรงๆตรงๆแบบเนี้ยก็คือไปไม่เป็นเลยค่ะทุกคนแต่ถามว่าปฏิเสธไหมก็แบบ มีมองๆนิดนึงแล้วก็ถามว่าถ้าจีบไม่ติดแล้วจะทำยังไงนางเอกก็บอกก็จีบต่ออะไรเงี้ยพระเอกก็คือเหมือนยอมให้โดนจีบค่ะทุกคนมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักดีนะคะพระเอกก็คือตั้งตัวแทบไม่ทันเลยซึ่งเอาจริงๆอ่ะพระเอกก็แอบกลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะระแวงว่าที่นางเอกตั้งใจเข้าหาเขาเนี่ยมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่าอาจจะเข้าหาเพราะว่าพระเอกเองอ่ะมีเงินเป็นคนรวยมี connection เยอะอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็จะไม่ค่อยไว้ใจนางเอกค่ะช่วงแรกๆแต่พอได้ค่อยๆรู้จักกันอ่ะพระเอกก็แบบ ยอมอ่ะไม่ว่านางเอกจะเข้าหาด้วยวิธีการไหนอ่ะเขาพร้อมที่จะโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอให้เป็นนางเอกที่แบบเข้าหาเขาแล้วเขาจะแบบว่ายอมรับรักนางเอกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากแต่หารู้ไหมว่านางเอกไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง connection เลยนะคะนางเอกสนใจแค่พระเอกเท่านั้นจริงๆอ่ะเรื่องนี้ระหว่างความหวานนะคะมันก็จะมีเรื่องธุรกิจขึ้นมามีปัญหาทางธุรกิจการเงินมีการสัมมนามีแบบธุรกิจแบบเสียหายอะไรเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆคนดูก็จะไม่ได้ดูแค่ความหวานของพระนางนะคะมันก็จะมีศัพท์การเงินเข้ามาด้วยซึ่งดูแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำงานกันจริงจังดีนะคะซีรีส์เรื่องนี้แบบพระนางทำงานกันหนักมากแต่นางเอกเนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญเลยนะคะที่แบบว่าพระเอกมีเหตุผลบางอย่างที่แบบว่าทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ได้นางเอกก็จะมีมุมมองอีกแบบนึงที่บอกพระเอกแล้วพระเอกก็จะผ่านเรื่องราวแบบลำบากลำบากไปได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพระเอกเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาแบบพึ่งตัวเองค่ะทุกคนพอมีคนให้แบบพึ่งพาด้วยก็รู้สึกแบบสบายใจดีเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะคือต่างคนต่างทำงานแบบจริงจังเลยแต่พอมีเวลาว่างก็ไปเดทกันซึ่งพูดเลยว่าซีรีส์เขาค่อยๆหยอดความหวานเข้าไปทีละนิดนะคะมันอาจจะไม่รวดเร็วปุ๊บปั๊บแบบซีรีส์วัยรุ่นเรื่องอื่นๆนะคะแล้วก็ kiss scene ค่ะทุกคนพูดเลยว่าแบบลุ้นนานกว่าจะมีแต่พอมีทีก็คือแบบใจบางไม่ไหวเป็นตอนที่พระเอกอะแบบจะไม่รอแล้วว่าให้นางเอกสารภาพว่าเข้าหาเขาทำไมอะแต่ตอนนี้เขาชอบนางเอกแล้วจริงๆอะเขาก็เลยแบบมี kiss scene กับนางเอกตอนที่มีหิมะตกพอดีแล้วมันเป็นซีนที่แบบ หวานๆน่ารักก็ตามไปดูกันได้ที่แอป 2ID นะคะมีทั้งซับไทยพากย์ไทยเลยและคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย บ๊ายบาย